ครับพี่น้องสวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาเบิ่งคุณแม่เพิ่นสิเฮ็ดหยังก่อนแม่
สิหมกปลา
สิหมกปลาเนาะ เอาอีคิวสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณแม่สิหมกหม้อเนาะ
หมกปลาเด้อ
น้องตั้งเพิ่นอยู่ในห้องน้ำอยู่ เพิ่นเฮ็ดหยังบุ
ไปล้างกุ้ง
ปลาที่คุณยายเพิ่นไปหาได้มาแล้ว บัดนี้เพิ่นสิหมกหม้อ ก็มี FC หลายคนเนาะ ทักมาหาพ่อเด่นว่าให้คุณยายเพิ่นเฮ็ดหมกหม้อให้เบิ่งแหน่ หมกปลาให้เบิ่งแหน่ เพิ่นว่าเพิ่นมักคุณยายเฮ็ดแนวกิน เพิ่นอยากเฮ็ดเป็นนะ ผู้ลางคนเฮ็ดบ่เป็น ผู้เฮ็ดเป็นแล้วก็แล้วไปเนาะพี่น้องเนาะ ผู้เฮ็ดบ่ทันเป็นก็จำเอาเด้อ บัดนี้พ่อเด่นสิถ่ายให้เบิ่งขั้นตอนการเฮ็ด อันปลาหมกหม้อของคุณแม่จันลา กับสูตรเอียบปลาบ่ให้ปลาอันอิหยังก่อนที่ยายว่าบ่ให้แมงวันตอมแหม
เฮ็ดปลาร้า
เออ เฮ็ดปลาร้า สูตรเฮ็ดปลาร้า อันคุณยายก็ได้บอกในคลิปไว้เด้อ FC ผู้ใดสนใจก็เข้าไปเบิ่งเด้อ มี FC เพิ่นทักมาหาผมอยู่ว่าอยากได้สูตรนำคุณยายว่าซั่น คุณยายก็บอกไว้ในคลิปแล้วเด้อครับ ไปหาเบิ่งเอาอยู่ในคลิปพ่อเด่นล่ะ ย้อนหลังไปเบิ่งเอา สูตรเฮ็ดปลาร้าของคุณยายแบบ เพิ่นได้มาจากอันคุณแม่อยู่นอร์เวย์บ่
แม่นอร์เวย์ก็บอก แล้วก็อันหันมันยังบ่ทันละเฮ็ด แต่อันเฮ็ดก่อนแล้วหันคือว่าได้มาจากขอนแก่น
เออ ได้มาสูตรมาจากขอนแก่น พี่น้องผู้ใดสนใจก็เข้าไปหาเบิ่งคลิปพ่อเด่นได้เด้อ เพราะอันคุณยายเพิ่นได้บอกไว้อยู่ ครับ จั่งชมไปนำพ่อเด่นเรื่อยๆ คุณยายล้างขาวจันพานเลยพี่น้อง ล้างให้มันขาวๆ
ที่หยิบออกมันขี้อันปลานี่อันนั้นซื่อๆ
ต้องเฮ็ดให้สะอาด
มันสิล้างอีกน้ำหนึ่ง
ดัง ทำอะไร
นี่ว่าจะเลือกกุ้งครับ
สวัสดีครับ โอ้ จะเลือกกุ้ง เฮ็ดหยังกินกุ้ง
ว่าสิเอาต้มใส่น้ำร้อนใส่แล้วก็จั่งมาตำก้อย
โอ้ เพิ่นสิก้อย เพิ่นจะก้อยกุ้ง
กินดิบบ่ได้
เพิ่นบ่กินดิบเนาะพี่น้อง
เพราะว่ามันตายแล้ว
มันตายแล้ว <laughs> ตอบง่ายเว้ย เพราะว่ามันตายแล้วก็แม่นอีหลีนี่ ไป คิวหน่อย คิวหน่อย ตัวป่วน ตอนนี้น้องตั้งกำลังเรียกขี้หนังเหี่ยออกอยู่ เอาแต่ตัวกุ้งเนาะ
แม่น
เพราะว่าซั่นเฮาก็สิกินคืดๆ เคียง
ๆ ใช้เวลาไปหลายอยู่
ใช้เวลาโดนเติบอยู่ นี่ก็ปลาคุณยายที่เพิ่นเรียกมาแล้ว ล้างมาแล้วนะพี่น้องเนาะ นี่เราก็ใส่หม้อแล้วพี่น้อง ใส่หม้อขาวจันทาน เป็นตาแซ่บขนาด ยายเพิ่นขยันเด้พี่น้อง ขยันหาอยู่หากิน ขยันเฮ็ดแนวกินกิน ใส่น้ำบ่แม่ คิวน้อย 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 หัวหมดมื้อไอ้คิว ใส่น้ำหน่อยๆ บ่แม่ ใส่น้ำหน่อยๆ เฮ็ดเจาะๆ เด้อสูตรพี่น้องบ้าน ใส่น้ำหน่อยๆ เฮ็ดเจาะๆ เราสิเอาหยังใส่แหน่ ถ้าเบิ่งไปเรื่อยๆ บาด แม่อ้อยก็เฮ็ดแซ่บๆ เด้ หมกหม้อ พ่อเด่นติดใจเลย แม่นหยังแม่
อันนั้นเอาไปค้าง เอาไปตากแดดไว้ บ่ให้มันเปื่อย
โอ้ เพิ่นไปตากแดดไว้
ผักอีตู่
ผักอีตู่
เฮาเสะกิน อ๋อ ที่เฮาตากแดดแล้วเฮาก็รูดใส่
ผักอีตู่เราไปตากแดดมา บัดนี้เรามาหูดใส่
มันก็หอมแหละ มันจั่งบ่เปื่อย เอาใส่ตู้เย็นมันเปื่อยได้ผักอีตู่ มันอยากกินโดน คือเป็นมัดเป็นมัด
เปื่อยอีหลี อยู่ใส่ตู้เย็นนี่เปื่อย บ่ได้กินโดนดอกพี่น้อง
อันนี้มันหอมคือเก่า
คันเฮาตากแดดไว้นี่ได้กินโดน
ได้กินโดน ยังหอมคือเก่าเลย
มีกลิ่นหอมคือเก่า
แม่น
ปลายังลอยน้ำอยู่แม่
เออ เดี๋ยวมันก็ฮ้อน
อิหยังนะ
ผักชูรสกับใบมะกรูด
โอ้ ผักชูรสกับใบมะกรูด ใส่ลงไป แก้คาว พี่น้อง หม้อเก่งเราเด้นี่ หม้อนี่แหละเราเฮ็ดกินประจำ หม้อเก่ง หม้อใหม่เพิ่นบ่ใส่ เพิ่นย้านมันดำ แพงหม้อใหม่ไว้ อันนี้บักเผ็ดบ่ ใส่พริก ใส่หลายก็บ่ได้เผ็ด พริกอันนี้เผ็ดเผ็ดพี่น้อง เราใส่น้ำใดกินได้หมากเดียว เผ็ดหลาย วันนี้ก็ใส่ตะไคร้สดๆ เก็บมาจากสวนนะพี่น้อง มื้อแลงนั่นซุมออกมาพ่อเด่นจั่งสิปลูก ข่านั่นปลูกแล้ว พ่อเด่นบ่ได้ถ่ายทำให้เบิ่งมื้อเช้านะ พ่อเด่นยากหลาย พ่อเด่นเลยบ่ได้ถ่าย ที่ไปเอามามื้อนั้นล่ะ ของคุณแม่ปลูกแล้ว ข่า เพียงแต่ตะไคร้ เพื่อมื้อแลงพ่อเด่นว่าง พ่อเด่นก็สิเสียบมื้อแลงล่ะ ว่าสิเสียบรอฝนไว้ คงสิตกก็บ่มา สิตกบ่เฮาหาปลาพุ่นเนาะยายมื้อนี้
ค่ำจักหน่อยสิลงไปหุบบักเฟือง มาให้ปกข่า จั่งบ่แห้ง
ต้นพร้าวซุมปลูกใหม่ก็ทันได้ปลูกเลยยาย บ่มี
นั่นแหละ ยังบ่ทันได้ลงไป
ซุมอยู่สาทางใต้เฮาพุ่น สาบ่ทันมีน้ำ บ่ทันได้ปก
นั่นแหละ พ่อเด่น ไล่ขึ้นมาโลด
พ่อเด่นปลูกบักฮุ่งกับต้นมะพร้าวอยู่หั่นบ่ทันได้ปก
มันจั่งแบะแบะจั่งซี้หั่น เฮาปกง่ามัน เหง้ามันแล้วมันก็บ่แห้งง่ายนะ
เฮาจั่งบ่ได้หดน้ำดูนะ
บ่ แม้แต่หดมันก็ซุ่มอยู่หั่น อันนี้ อันเฮาหดแล้วมันก็แห้ง มันบ่มีแนวปก
นั่นแหละ พ่อเด่นหดมันแห้งไว มันบ่มีแนวปก อันนี้สิตำบ่แม่บัดนี้ ตำมันแหลกเนาะ พ่อเด่นบอกว่าน้องตั้งไปเอาบักพริกอยู่เฮือนมาไว้อยู่ ก็บ่มาไว้ให้มันแห้งแบบนี้ก็ได้
เอาตากใส่แบบนั้นก็แห้ง
ในตู้เย็นเต็มอยู่ มันสิเน่าก่อน บ่มีผู้กิน
เอาตากไว้บ่
ต้องเอาออกมาหมดเนาะ มันหลาย
เอาออกมา เอาออกมาตาก นี่ ตากมันก็แห้ง
พ่อเด่นย้านมันเน่านะ ใส่ตู้เย็นไว้ เขาเพิ่นอยากกินสด วันนี้ยายเพิ่นบอกตากหมด พ่อเด่นก็สิตากหมด พ่อเด่นตากไว้อยู่ครึ่งหนึ่ง
แต่เอาอันหน่วยดิบใส่บ่เป็นหยัง แต่หน่วยสุกน่ะย้านเปื่อย
เออ ย้านมัน ส่วนหลายมีแต่หน่วยสุกเด้
นั่นแหละ
หน่วยดิบนับหน่วยก็ได้ บ่หลาย เดี๋ยวพ่อเด่นไปนี่จะเอาออกจากตู้เย็นไว้ก่อน
มันก็แห้งแบบจังซี่
มันสิเน่า เพิ่นตำเครื่องปรุงไว้เด้อ ตำตะไคร้บ่แม่ ตะไคร้กับหยัง
ใส่ตะไคร้กับพริกค่ะแหละ
ตะไคร้กับพริก เพิ่นตำเครื่อง
เพราะว่าผักอีตู่ใส่นะ
นี่ก็ตำแล้วแล้วพี่น้องบัดนี้ เพิ่นสิใส่หม้อละบัดนี้
ใส่หลายก็ตำแหลกบ่ได้ ได้แบบอันนั้นกินนำบ่ได้ เอาพริกอันนั้นเฮาเอา
ตำแหลกแน่บ่แหลกแน่เนาะ ก็ถือว่าอันนั้นอยู่
เฮากินอันนั้น เฮากินพริกหล่อเอา ให้มันแบบเผ็ด
เออ
ตะไคร้
นี่คือวิธีหมกหม้อเด้อพี่น้อง คุณยายเพิ่นหมกหม้อให้เบิ่ง มี FC ถามพ่อเด่นมาหลายนะ อยากให้คุณยายหมกหม้อให้เบิ่งแหน่ พ่อเด่นมาถ่ายทำให้เบิ่งแล้วเด้อบาดนี้ คลิปตอนจบไปหาปลามาเด้อพี่น้อง ไปหามามื้อนี้ล่ะ เฮ็ดกินมื้อนี้ล่ะ คลิปพ่อเด่นถ่ายมาหลายคลิปเด้อ พ่อเด่นสิอัปโหลดลงเรื่อยๆ บ่แม่นว่าของมื้อวานมาลงมื้อนี้ บ่แม่น พ่อเด่นอัปโหลดบ่ทันเด้อ ผม ผมจังสิเห็นนำ นี่ก็ปลาร้าแท้ ปลาร้าปุกนี่แซ่บแซ่บพี่น้อง เฮ็ดนำใดก็ปลุกปลาร้าอันนี้ล่ะใส่ หอมพร้อม
มันเข้าได้ขาวๆ อันนี้ ข้าวสารบ่แม่นหนอนเด้
ข้าวสารเด้อพี่น้อง มันขาวๆ นี่ ต้องใส่ข้าวสารนำ เดี๋ยว FC สิว่าหนอน บ่แม่น หม้อกำลังฟดแล้วพี่น้อง เสียงหม้อกำลังฟด
เกลือใส่ มันกินข้าว
กำลังฟดดกๆ น้องตั้งเพิ่นไปเรียกกุ้งอยู่ไสเพิ่น
เลือดอยู่ในหั่นเด้ อยู่ในพัดลม
โอ้ มันฮ้อนบ่ มิดซีดีอยู่
แมงตับเต่าก็มี ไว้ก็ออกแรงนำ ป่นปลานำ
แมงตับเต่านั่นบ่
แมงตับเต่ากับอันนั้นเด้ กับเขียดอีนา อ่อมใส่ผักอีเลิศ ถ้ามาน่ะเก็บผักอีเลิศออกมาให้นำหน่อยเด้อ
อยู่ไส
อยู่ในข้างเฮือนอีขวัญหั่นแหละ แม่นเบิดหลังเฮือนอันเขาอันลุงเด่น โอ้ อันลุงแอวแตนน่ะนะ
พ่อเด่นสิเก็บมาปลูกอยู่
ลกเอาเลย เข้าไปในอันเฮือนลาวหั่นล่ะ ลาวบอกให้ลกเอา ลาวมาถางถิ่มหลายเทื่อ
บอกยายตุนไปเก็บให้ก็ได้ดอก นั่นล่ะ ไว้โพด บอกคุณแม่ตุนไปเก็บให้
อ่อมใส่เขียดอีนาแดง กับสิป่นปลา อันนี้
ไปป่นปลานี่บ่
แม่น
ไปป่นปลามื้อแลง
เรียบร้อย
พ่อเด่นถ่ายทำทัน พ่อเด่นก็สิมาถ่ายทำให้เบิ่ง ถ้าทันบ่ทันก็แล้วไปเด้อพี่น้อง แล้วล่ะบ่แม่นี่
แล้วเหรอ
หอมแล้วว่ะ น้องตั้ง สิตำกุ้งยามใดนี่ มื้อแลงบ่ หรือเดี๋ยวนี้
ตำเดี๋ยวนี้แหละ มันลวกอยู่ทางใน
ตำตัวนี้พ่อเด่นสิรอนะ รอเบิ่ง
มันลวกอยู่ทางใน
สวัสดีครับ
มาแต่ไสครับผม คิวมาแต่ไสครับผม
จำมือพี่
ฮะ
พี่จำเล่น
ฮะ
พี่จำ
ฮะ
พี่เฮีย
ฮะ
พี่หา
ฮะ
พี่เหรอ
ฮะ
พี่ลืม
ฮะ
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 พี่เลย
ฮะ
ฮะ
ฮะ ฮะ ฮะ ฮะ
ฮะ
ฮะ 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 แล้วซองมึงยังไกลแท้ อีคิวน้อย แกล้งอีคิวน้อยเล่นพี่น้อง อันนี้คุณแม่เพิ่นก็สุกเรียบร้อย โอ้ เป็นตาแซ่บแต่บัด เรียบร้อยแล้วพี่น้อง สุกเรียบร้อยแล้ว เทใส่ถ้วยแล้ว บุ้ม
หมกเอาเจาะ
เฮ็ดน้ำเอาเจาะ เฮ็ดน้ำเอาเจาะ เอาเจาะ เฮ็ดน้ำเอาเจาะ เอาเจาะ ฮะ
เออ
ฮะ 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 เรียบร้อยพี่น้อง บาดนี้ หอมห่วยๆ เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะ เบิ่งคุณยายเพิ่นเอาปลาเรียบร้อยแล้ว อิหยังก็แม่ ลืมละ
หมกปลาหมกเออ
หมกปลา
หม้อ
ก็ขอขอบคุณ ขอบบุญขอบคุณน้องตั้งกับคุณแม่จันลาหลายๆ เด้อ ที่ให้พ่อเด่นถ่ายทำครับ บ๊ายบาย คลิปหน้ายังพ้อกับน้องตั้งกับอีคิวกับแม่จันลาใหม่เด้อครับผม สวัสดีครับ